สวัสดีค่ะ เราอยู่กันที่เกมคู่รักนะคะ ในค่าย พี จี นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้นะคะ เรามีเศษอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าบาท เราจะได้เงินรางวัลเนี่ยกลับคืนไปเท่าไหร่นะคะ มาลุ้นพร้อมกันเลยค่ะ มันเล่นเบ็ดละสิบสองบาทนะ ก็ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ คือวัดใจกันไปเลยอะว่าง่ายๆเลยนะคะ เพราะว่า มันมีอยู่ร้อยกว่าบาทเนาะ เล่นเบ็ดสิบสองบาทถือว่าสูงมาก มา ขอแค่ได้ scatter นะ กดหมุนไปเลยค่ะ แหม่ ใครจะใจเท่าเราไม่มีอีกแล้ว เพราะว่าสิบสองบาทกดหมุนไปห้าสิบรอบ <laughs> คิดได้ยังไง แต่ไม่เป็นไรค่ะ มา ได้กันมาเรื่อยๆนะคะ ได้ทุกเปิดเลยก็ว่าได้นะ อ้าว เป็นทางที่ดีนะ เป็นแนวทางที่ดีนะ scatter ค่อยๆร่วงลงมาละ มาดูกันนะคะ โอ้โห น่าเสียดาย โอ้ย มาแล้วจ้า เฮ้ย เราได้กำไรมาสองร้อยบาทแล้วนะคะ สองร้อยกว่าๆแล้วนะ โอ้โห สุดยอดไปเลย แหม่ รายจ่ายแต่ละตัวเนี่ยถือว่าจ่ายดีมากนะคะ ราคาค่อนข้างแพงนะคะ ที่ คู่รัก เอ้า อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะ เป็นทางเดียวที่เราจะได้เจอกันบ่อยๆนะคะ โอ้โห ดอกนี้เล่นไปสิบสองบาท ใครอยากดูรายจ่ายนะคะ ไปดูในรายละเอียดเกมได้เลย คือนี่คือแบบว่าถือได้กำถือว่าได้กำไรเยอะแล้วอะ จริงๆนะ เพราะว่าเรามีทุนมาแค่ร้อยกว่าบาท อีกร้อยห้าบาทเท่านั้นเอง เราเล่นเบ็ดละสิบสองบาทนะคะ ตัว scatter ก็กำลังจะร่วงลงมา อือหือ ได้ไหม อุ้ย มา อุ้ย หยุด หยุด อุ้ย มาแล้ว ได้แล้วค่ะ นี่นะคะ เราได้ free spin มานะคะ แปดรอบ โอ้ย สุดยอด ใช้ทุนแค่ร้อยกว่าบาทเท่านั้น เกมไหนที่แบบว่ามันเข้าดีๆแบบนี้ก็ต้องรีบเก็บนิดนึงนะคะ ใช้ทุนน้อยแต่ว่าบวกมาเยอะ มาดูกันเลย แปดรอบ free spin นี้เราจะได้กำไรมาเท่าไหร่ โอ้โห คูณแปด ได้คูณแปดมาด้วย ดอกนี้ได้ไปแปดสิบบาทนะคะ เหลืออีกสี่รอบ free spin เท่านั้น เนี่ยได้กำไรมาหลายเท่าละ ได้กำไรมาสามเท่าสี่เท่าละ ได้คูณแปดมาอีกแล้วค่ะ แจกดีจริงๆ ที่เกมคู่รัก โอ้โห เข้า big win อีกแล้วอ่ะ ดอกนี้จัดไปสี่ร้อยหกสิบสี่บาทนะคะ สวยๆ โอ้ย เราได้รอบฟรีเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งรอบ ได้อีกไหม ได้อีกไหมไม่ได้นะ เดี๋ยวรอบนี้รอบสุดท้าย โอ้โหทุกๆคน ทุกๆคน สิบเอ็ดรอบฟรีสปินได้แปดร้อยยี่สิบบาท แล้วมีทุนมาแค่หนึ่งร้อยห้าบาทเท่านั้น ดูกันสิว่าคุ้มไม่คุ้ม คุ้มเกินคาดนะคะ ที่นี่นะคะ เกมคู่รักในค่าย พี จี เลย เล่นเบ็ดละสิบสองบาท คือไม่ต้องกลัวว่ามันจะ คุ้มหรือไม่คุ้มนะ เอาแค่ว่าถ้าเราลงทุนเยอะๆเนี่ย เราจะได้ผลตอบแทนเยอะเท่านั้นนะคะ แหม่ อะไรมันจะขนาดนี้นะคะ ที่เกมคู่รักอะยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ ช่วงเย็นๆมืดๆอีกสักนิดนึงนะคะ ที่เกมคู่รักนะคะ เกมนี้ในค่าย พี จี ค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่บ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะ